สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของน้องบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์กันค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ คืนวันที่ 17 มกราหรือว่าช่วงดึกของวันที่ 18 มกรานะคะ ทีม น้องซี่ของน้องบีมเนี่ยก็ลงสนามพบกับทางด้าน Chamalières ซึ่งแมตช์นี้นะคะก็เป็นน้องซี่ของน้องบีมนะคะที่สามารถคว้าชัยชนะมาครองได้สำเร็จค่ะ เอาชนะทางด้าน Chamalières เนี่ย 3-0 เซตเลย ด้วยสกอร์ 25-15 25-17 และ 25-19 ค่ะ ซึ่งแมตช์นี้นะคะน้องบีมของเราก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแมตช์นี้เนี่ยน้องบีมของเรานั้นจะเล่นดีขนาดไหน จะทำได้กี่คะแนน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่ะน้องซี่เนี่ยตามหลังทางด้าน Chamalières อยู่ 5-6 และลูกนี้เซตโค้งมาให้น้องบีมฟาดเรียบร้อยค่ะ เขารับและบอลมันกระเด็นออกข้างสนามไป น้องซี่ไล่มา 6 เท่า ช่วงแรกเนี่ยก็เสมอกันอยู่นะคะยังสูสีกันอยู่ค่ะ ต่อไป บอลแรกเขาไม่ดีนะคะ โอ้ฟาดมาติดบล็อก โอ้โห แต่ว่าเป็นบล็อกเอาออกไปอ่ะน่าเสียดาย เขาก็นำ7-6บอลแรกเกือบล้นเล่นเร็วจังหวะนี้โอเค ถือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะคะลูกนี้บอลแรกแบบเกือบล้นเลย น้องบีมลงไปเสิร์ฟค่ะ ต่อไป บอลแรกเขาไม่ดีเท่าไหร่นะ เขาเคาะมาบีมดักได้ค่ะ เซตไปที่3 เมตรยอดเขายังเหนียว เขาตีสวนกลับมาหลุดออกไปเองนะคะลูกนี้ตีแรงไปหน่อยค่ะ ตีเปิดนะคะลูกนี้หลุดออกไป น้องบีมเสิร์ฟต่อ อ้าวเอสค่ะทุกคนโอ้โห เป็นไงคะน้องบีมนี่เป็นคนที่แบบเสิร์ฟดีอยู่แล้วไง เอาจริงนะ เห็นไหมตอนซีเกมอะแบบเสิร์ฟแบบ side โค้งเลยอะนึกว่านักฟุตบอลเตะฟรีคิกเลยนะคะคือแบบ side โค้งแบบ สุดจัด และจังหวะนี้เนี่ยค่ะเอเม่ก็กดลงไปค่ะตีหนักตีคมมากเลยเนี่ยค่ะลูกนี้แต่ว่าคะแนนเนี้ยก็ต้องชื่นชมน้องบีมของเราด้วยนะเนื่องจากว่าน้องบีมของเรานั้นเสิร์ฟดีมากนะคะเสิร์ฟกดดันเขาได้ดีเขารับบอลแรกล้นข้ามมานะคะทำให้เขาแบบเสียกระบวนท่าไปนะคะทำให้ทางด้านน้องซี่ของน้องบีมเนี่ยได้เปลี่ยนจากรับเป็นรุกและก็ได้แต้มนี้มา และหลังจากที่โดนลูกเสิร์ฟของน้องบีมของเราเล่นงานเนี่ยโค้ชของทางฝั่ง Chamalières เนี่ยก็รีบขอเวลานอกทันทีก็เจอไปเป็นชุดเลยนะคะก็เลยแบบทนไม่ไหวนะคะเรียกลูกทีมเนี่ยมาแบบติวกันหน่อย และตอนนี้ก็กลับลงสู่สนามแล้วนะคะบีมเสิร์ฟไปบอลแรกเขาไม่ดีแล้วค่ะเห็นไหมคะทุกคน บีมเสิร์ฟดีจริงนะเขาฟาดมาลูกนี้ยังดักได้ค่ะยังไงเอ่ยแต่ว่าฟาว น่าเสียดายค่ะฟาวตะข่ายนะคะลูกนี้เป็นคะแนนของเขาค่ะ เขาเสิร์ฟมา บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ ฟาดไปเขายังดักได้แหมจะเหนียวไปไหนเขาเคาะสวนกลับมายังอยู่ ไหลลูกนี้โอเค เรียบร้อยนะคะ น้องซี่ขึ้นนำเท่าไหร่แล้วเนี่ย11-8นะคะ บอลแรกของชามาไม่ดีอีกแล้วนะชามาเขาค่อนข้างที่จะแบบมีปัญหาบอลแรกนะคะและลูกนี้ก็ผลักลงไป บอลแรกไม่ดีอีกแล้วค่ะ เขาฟาดมาโอ้โห ออกไปเยอะเลยนะคะ น้องซี่ก็แบบทำคะแนนรัวๆเลยค่ะตอนนี้ บอลแรกสวยเล่นเร็วยังดักได้ค่ะน้องบีมเหนียวด้วย ฟาดไปโอเค ทัดบล็อกออกไปนะคะลูกนี้ บอลแรกเขาสวยค่ะ เขาฟาดมาจมบล็อกเลยนะคะลูกนี้บล็อกของแนนซี่แบบแน่นมากแน่นปึกเลยโอ้โห monster block เลยนะคะ18-9 ไปแล้วค่ะตอนนี้เริ่มที่จะแบบเข้าสู่ช่วงปลายเซตแล้วนะ เขาฟาดมายังไงคะบิดออกไปเองค่ะไม่โดนใครเนี่ยค่ะลูกนี้ เสิร์ฟไป บอลแรกไม่ดีอีกแล้ว ฟาดมาดักได้ค่ะยังไงเอ่ยน้องบีมลงไหมคะลงค่ะสวยงามเนี่ยค่ะลูกนี้โอ้โหลงท้ายคอร์ตเลยน้องบีมก็แบบลอยมาเลยนะคะลูกนี้ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีค่ะ เขาตีมายังดักได้ยังไงเอ่ย ฟาดสวนกลับไปเขาก็ยังเหนียวมา เขาหยอดมา แม่บีมก็แบบ พยายามแบบลงไปงัดแล้วนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นค่ะ มันเล่นต่อไม่ได้นะคะ และตอนนี้นะคะน้องซี่ก็ขึ้นนำ22-10 ค่ะและลูกนี้เขารับล้นเรียบร้อยค่ะ น้องบีมของเราก็สังหารโหดไปเลยนะคะลงโทษทันทีอย่าทำแบบนี้ <laughs> อย่ารับล้นมาแบบนี้ไม่อย่างนั้นจะโดนลงโทษนะคะ 23-10 ค่ะ สไป บอลแรกเขาสวยลูกนี้เล่นเร็วมายังเหนียว ฟาดไปลูกนี้ติดบล็อก มา ดันมาบล็อกดีซะด้วยนะ จะจบไม่จบจะจบไม่จบ เล่นเร็วติดบล็อก ดันมาเหนียวแบบท้ายเซตซะงั้นนะคะ <laughs> ชามา ฟาดมาติดบล็อกบล็อกเอาอะ จะมาเหนียวจะมาเล่นดีอะไรตอนนี้ให้มันจบไปจะได้แบบไม่ต้องยืดเยื้อไง ฟาดไปลูกนี้ ยังเหนียวอีกแหม่ ยังไงมายังไง บีมติดบล็อกยังอยู่ ฟาดไปลูกนี้โอเค set point ค่ะและเซตนี้นะคะก็เป็นทางด้านน้องซี่ของน้องบีมนะคะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์25-15 ค่ะขึ้นนำ1-0 เซต มาต่อกันที่เซตที่2กันนะคะ เขาฟาดมาลูกนี้ติดบล็อกยังอยู่ เขาฟาดมาอีกครั้งหนึ่งยังเหนียวมา ฟาดสวนกลับไปติดบล็อกแต่ว่าเป็น block out ออกไปนะคะ เป็นคะแนนของน้องบีมของเราค่ะขึ้นนำ2-0ต่อไป บอลแรกเขาสวย เขาหยอดยังรองไม่ได้ค่ะ เซตไปให้น้องบีมฟาด ลูกนี้ แม่ แรงไปนิดนึงนะคะแต่ว่าคมมากนะแต่ว่าแบบ แรงไปนิดนึงค่ะน่าเสียดาย บอลแรกสวยโลบินสั้นทุบติดบล็อกแต่ว่าเป็น block out ออกไปนะคะ ลูกนี้ยังไงเอ่ย เอสนะคะลูกนี้ มา เขาค่อนข้างที่จะแบบมีปัญหาเนาะมีปัญหาบอลแรกอะ อ้าวแต่ว่าลูกนี้ติดเน็ตไปเองค่ะ มาบอลแรกสวย น้องบีม ฝังเลยครับฝังเลยครับผม ลูกนี้บีมแบบตีคมมากเลยเนาะเจอบล็อกเดียวๆแบบเนี้ยไม่พลาดแน่นอนค่ะกดจมเลยลงแบบกลางคอร์ตเลยนะคะสวยงามค่ะ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาสวย เขาหยอด น้องบีมของเรารองได้อะลูกนี้เหนียวมาก อ่ะหยอดคืนเขาก็เหนียว เขาหยอดมายังอยู่ เคาะไปลูกนี้ แต่ว่าลูกนี้แบบ มันแบบ ตีผ่านได้ยากนะคะมันปิดมุมหมดเลยอะลูกเนี้ย น่าเสียดายอะ เคาะไปติดบล็อก block out นะคะ ตอนนี้ก็แบบยังสูสีกันอยู่นะ น้องบีมของเราลงไปเสิร์ฟนะคะน้องซี่ขึ้นนำ8-5บอลแรกหล่นเรียบร้อยไหมยังอยู่ แต่ว่า อ้อมเสาไปแล้วนะคะลูกนี้ ก็เรียกได้ว่าโดนลูกเสิร์ฟของน้องบีมของเราเข้าไปเนี่ยเสียกระบวนท่ากันไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคราวนี้จะแบบรันแต้มยาวกี่แต้มเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน น้องบีมเสิร์ฟไป บอลแรกล้นแบบนี้ก็โดนลงโทษไปเลยสิค่ะโอ้โหเห็นไหมคะทุกคนลูกเสิร์ฟของน้องบีมนี่ทำเอาแบบ แนวรับของเขาเนี่ย รวนกันไปเลยนะคะรับบอลแรกล้น2ลูกติดอ่ะ เป็นไง เหมือนจะไม่โหดแต่โหดเด้อ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าแบบรับยากมากลูกเสิร์ฟของน้องบีมคือ ทำเขาแบบเสียระบบไปเลย และนี่ค่ะทุกคน และโค้ชของชามาเนี่ยก็แบบขอเวลานอกทันทีเห็นไหม เจอลูกเสิร์ฟของน้องบีมเล่นงานนี่ทำเอาโค้ชของ Chamalières เนี่ยอยู่ไม่ติดกันเลยทีเดียวนะคะ คราวก่อนก็แบบขอเวลานอกเหมือนกันไงโดนเป็นชุดคราวนี้ก็มาโดนอีกละ แล้วก็ขอเวลานอกอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คราวนี้ น้องบีมจะทำให้ทีมชามานั้นปั่นป่วนขนาดไหน ไปดูค่ะ บีมเสิร์ฟไป บอลแรกไม่ดีอีกแล้วค่ะเขาฟาดมาจังหวะนี้นั่นไงเห็นไหมแบบ เสียกระบวนท่าไปหมดเลยตีหลุดออกไปเองค่ะลูกนี้ น้องบีมของเราก็แบบ ลูกเสิร์ฟนี่คือ ทำเขาปั่นป่วนมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เสิร์ฟไป คราวนี้บอลแรกก็สวยเขาเล่นเร็ว น้องบีมก็พยายามที่จะแบบพุ่งไปงัดแล้วนะแต่ว่าไม่ทันค่ะเขาก็หยุดเกมเสิร์ฟของน้องบีมได้แล้วนะคะ โดนไปคราวนี้ก็แบบโดนแบบว่าทางด้านน้องซี่เนี่ยทิ้งห่างเยอะเลยนะ 11-6 เลยนะคะ และตอนนี้น้องซี่ก็ขึ้นนำอยู่ 13-7 ค่ะเขารับบอลแรกล้นอีกแล้วยังไง ฟาดไปลูกนี้เขายังเหนียว แต่เขาแอบเหนียวอยู่นะ เขาตีสวนกลับมา เราก็เหนียวเหมือนกันค่ะ และไหลลูกนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะหยอดไปเขายังรองไว้ได้นะคะเขาตีสวนกลับมายังเหนียวค่ะลิเบโร under ไปให้น้องบีมจังหวะนี้ ได้ไหม โอเค โอ้โหบอลแก้ลูกนี้น้องบีมแบบว่าทำได้ดีมากเลยอ่ะ เลือกที่จะแบบใส่แรงเลยนะ <laughs> ตีแบบ ซัดเต็มข้อเลยนะคะไม่ได้สนบอลแก้บอลไม่แก้เลยนะ <laughs> แก้ก็มาเดี๋ยวจัดให้นะคะ แล้วตีมาจังหวะนี้ลิเบโรก็เหนียวนะไหลลูกนี้ได้ไหม ออกไปค่ะแหม่ บอลไหลหลังแมตช์เนี้ยไม่ค่อยแบบสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะค่อนข้างที่จะมีปัญหา จังหวะการจ่ายบอลให้บอลไหลหลังของเซตเตอร์วันนี้ไม่ค่อยแบบเข้ามือเท่าไหร่เห็นหลายจังหวะมากๆเลยอ่ะดูค่อนข้างที่จะมีปัญหาค่ะ แล้วจังหวะนี้เขาดักได้เนี่ยเขาฟาดสวนกลับมาไม่ผ่านตาข่ายนะคะลูกนี้ตีกดเยอะไปหน่อยค่ะ และตอนนี้นะคะน้องซี่ก็ขึ้นนำห่างเยอะเลยนะ 16-10 นำห่างเนี่ย 6 แต้มเลย และลูกนี้โอ้โหน้องบีมของเราแบบทุ่มสุดตัวนะคะงัดกลับมาได้อะและลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยค่ะเป็นคะแนนของน้องซี่นะคะลูกนี้เฮ้ย ต้องยกความดีความชอบให้น้องบีมเลยนะ <laughs> เหนียวเกินนะคะเหนียวขั้นเทพเลยลูกนี้นะคะ เขารับบอลแรกสวยเล่นบอล2น้องบีมไม่หลงค่ะแพนเค้กไว้ได้นะคะและจังหวะนี้ยังไงเอ่ยเขาเคาะข้ามมา ยังไง เล่นบอล2กลับไปบ้างค่ะแต่ว่าคมกว่ากันเยอะ <laughs> เล่นมาเล่นกลับอ่ะไม่โกงอ่ะ18-10 แล้วนะคะตอนนี้เขารับบอลแรกสวย เขาฟาดมา ยังได้อยู่นะคะน้องบีมต้องฟรีบอลข้ามไป ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย เป็นของเขาเนี่ยค่ะลูกนี้ บอลแรกสวยค่ะ ฟาดไปเรียบร้อยค่ะ รัวๆเลยนะเรารัวๆไปเลยเขาตีมาทัดบล็อกนะคะเป็นของเขาค่ะ เขาเสิร์ฟมา บอลแรกสวย ยอดเขายังเหนียวค่ะ แต่ว่าฟาวตะข่ายนะคะลูกนี้เป็นคะแนนของน้องซี่นะคะ 24-15 ค่ะ set point ยังไงเอ่ย เป็นของเขานะคะยังไม่จบนะคะยังไม่จบ เอสอีกแหม จะมาเล่นดีอะไรท้ายเซตก่อน <laughs> รีบๆจบไปรีบๆจบไป ได้ไหมยังได้อยู่นะคะ เขาฟาดมาจมบล็อก ยังจะเหนียว ยังจะเหนียวอีกมาให้มันจบๆไปไหลลูกนี้เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเลย และเซตที่2นี้ก็เป็นทางด้านน้องซี่เนี่ยเอาชนะไปได้ 25-17 ค่ะ มาต่อกันที่เซตที่3กันนะคะตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นนำอยู่1แต้มนะ 8-7 และลูกนี้ติดบล็อกยังรองไว้ได้ค่ะโรบินสันอีกครั้งหนึ่งก็ติดบล็อกแต่ว่าเป็นบล็อกเอาเนี่ยค่ะคราวนี้8 เท่าค่ะ ช่วงแรกนี่ก็แบบสูสีกันทุกเซตเลยนะแต่ว่าอีกสักพัก <laughs> น้องซี่ก็จะแบบทิ้งห่างนะคะแต่ก็มาดูนะคะว่าเซตเนี้ยจะเหมือนกับ2เซตที่ผ่านมาไหม เขาเคาะมายังรองไม่ได้ค่ะต้องฟรีบอลข้ามไป ยังไงเอ่ยเขาเล่นเร็วลูกนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ดูแบบตียากๆเนาะ ก็เลยตีออกด้านหลังไปนะคะลูกนี้กดไม่ลงเลยค่ะ เหมือนบอลมันจะต่ำไปนิดนึงนะคะมันก็เลยแบบไม่ถนัดกดไม่ได้ค่ะ น้องซี่ก็เริ่มขึ้นนำแล้วนะตอนเนี้ย 11-9 แล้วนะ อ่ะบอลแรกเขาสวย เขาฟาดมายังไงเอ่ย เป็นคะแนนของเขาเนี่ยค่ะลูกนี้ แต่ก็ถือว่าสูสีกว่าทุกเซตเนาะ ถือว่าสูสีกว่าทุกเซตนะคะ เสิร์ฟมา ติดเน็ตไปเองนั่นไง นั่นไงพอจะตามก็แบบติดเน็ตไปเอง <laughs> ก็ดีละดีละจะได้จบจบ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาสวย เขาฟาดมาติดบล็อกโอ้โห บล็อกของน้องบีมของเราเนี่ยค่ะลูกนี้ บล็อกแรกของน้องบีมมาแล้วค่ะ14-11ค่ะเริ่มทิ้งห่างแล้วนะคะ เอาออกไปเหมือนกันนะคะ <laughs> เสิร์ฟพลาดเหมือนกันนะน้องซีก็12-14ค่ะ เสิร์ฟมา บอลแรกสวย ไหลลูกนี้เห็นไหมไม่ค่อยแบบ ถนัดเท่าไหร่นะไหลหลังเนี่ย มายังไง ฟาดไป หลุดออกข้างไปนิดนึงนะคะลูกนี้ เขาเสิร์ฟมา บอลแรกสวยค่ะ น้องบีมลอย ติดบล็อกหงายเลยน้องบีมหงายเลย อ่ะยังไงเอ่ย เขาฟาดมายังรองไม่ได้ค่ะ อ่ะผลักไปโอเค น้องบีมแอบเหนียวนะแอบเหนียว อ่ะบอลแรกเขาสวย เขาตีมายังดักได้อ่ะ น้องบีมฟาดเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ อุ้ยเซตนี้แบบแอบสูสีอ่ะได้เชียร์ได้เชียร์ได้เชียร์ไม่ขาดเกินไป เสิร์ฟไป บอลแรกไม่ดีอ่ะเขาฟาดมานี่ไง นี่ไงไม่แก้เราอ่ะใส่เต็มแรงเลยอ่ะติดตะข่ายนะคะเต็มๆเหมือนกันค่ะ <laughs> เสิร์ฟไป บอลแรกเขาสวย ตีมายังไงเอ่ยทัดไหมหรือว่าไม่ทัด เป็นคะแนนของน้องซี่นะคะ ยาวไปยาวไป อ่ะยังดักได้ยังไงเอ่ยฟาดไปเขายังเหนียวแต่ว่านี่ไงนี่ไงมันล้นน่ะเจอผลักสวนกลับเลยนะคะลูกนี้ match point นะคะ24-18ค่ะ เสิร์ฟไปอ้าวหลุดออกไปเองนะคะยังไม่จบค่ะ 19-24และสุดท้ายนะคะเซตนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะก็เป็นน้องซี่ของน้องบีมนะคะชนะไปได้ค่ะด้วยสกอร์ 25-19 ค่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะแมตช์นี้ก็เป็นน้องซี่ของน้องบีมนะคะชนะไปได้3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-15 25-17 และ 25-19 ค่ะ ในส่วนของน้องบีมของเรานะคะแมตช์นี้ทำไป 10 คะแนนนะคะซึ่งเป็นคะแนนจากการโจมตีเนี่ย 8 คะแนน คะแนนจากเสิร์ฟเอส 1 และก็บล็อก 1 ค่ะ ในส่วนของตารางคะแนนนะคะน้องซี่ก็รั้งอันดับ 3 ของตารางนะคะแข่ง 15 นัด ชนะ 12 แพ้ 3 มี 36 คะแนนค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนี่ยทุกคนสำหรับไฮไลท์การพบกันระหว่างน้องซี่ของน้องบีมนะคะลงสนามพบกับทางด้าน Chamalières ในนัดล่าสุดของน้องซี่เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคน หลังจากที่ได้ดูไฮไลท์การแข่งขันในแมตช์นี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ